สวัสดีค่ะทุกคน สระผมเด้อพี่น้อง เซ็ตหัว อืม ย้ายหมอนี่ก่อน อู้ย ข่อยสิให้จักรวาลทำงานให้เด้อมื้อนี้ วันนี้ จะพาสวดมนต์จริงๆแล้วไม่สวดแค่เก้าจบอะจะสวดให้ได้ร้อยแปดจบให้ได้อะทุกคนภายในวันนี้แหละ อ่ะแล้วค่อยไปทำอะไรเนาะทุกคน แล้วมาดูปาฏิหาริย์ในการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิกันค่ะ นะทำไมเราถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้สวดคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะคุณไปหาสวดในช่อง YouTube ก็ได้หรือมาร่วมอนุโมทนาสาธุ กับครูแม่นิดก็ได้นะเออนะบอกเลยว่าเราอ่ะอยากให้เราอยากช่วยคนเนาะ เพราะเราเคยสวดแล้วอ่ะถ้าวันนั้นอ่ะเราไม่ได้ไปเอาคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านคาถาสุนทรีวานีหยิบมา เริ่มแรกที่เราไปเอามาน่ะเราไปขอพรนะ อ่า เราไปขอพรหลวงพ่อโตค่ะ เราบอกตอนนี้เราเล่าให้ท่านฟังว่าเราขายของออนไลน์อยู่นะเราอยากเจอปาฏิหาริย์ที่มัน เหนือมนุษย์ ที่แบบมันสามารถดึงดูดเงินได้แบบทันตาเห็นนะเออ หลักๆอ่ะที่มันได้คืออะไรทุกคน ที่มนุษย์อ่ะอยากได้กัน บางคนอยากได้เงินเนาะ บางคนอยากได้สิ่งของเนาะ คือความสุขค่ะ ในวันที่เราเจ็บป่วยอ่ะวันที่เราเจ็บคอมากจนเรามารู้ว่าเราอ่ะเป็นมะเร็งไทรอยด์ใช่ไหมคะเรารักษาดีแล้วจนหายแล้วค่ะหายแล้วเนาะทุกคนอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องกิน ยามะเร็งไทรอยด์นะจนกว่า อาจจะกินไปตลอดชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะคะทุกคนเราก็เลยบอกตัวเองว่าเราหายแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรแล้วเราใช้กฎแรงดูดแบบนี้นะในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขออายุยืนค่ะนะ อายุยืนน่ะก็คืออีกเป็น แปดสิบปีเป็นร้อยปีนะคะอยู่นานๆนะคะ <laughs> เออแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าวันไหนเราจะตายนะแต่เราก็ขออายุยืนเนาะอยู่รอดปลอดภัย อ่ะทุกคนเราไม่รู้วันตายหรอกทุกคนแต่เราให้สั่งจิตแบบนี้เนาะวิธีการอธิษฐานจิตเนาะอ่ะเพื่อให้เรามีความสุขเนาะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับในการพอสวดแล้วอ่ะเราจะขอเรื่องเงิน ตอนนี้ครอบครัวเราอาจจะมีเงินน้อยมากอ่ะ แต่เราอยากดึงดูดเงินอ่ะ ให้มันได้ไวทันใจทันตาเห็นทันใช้อ่ะ <laughs> เออสิ้นเดือนแล้วเนาะทุกคนนะกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับสาวกทำงานประจำนะแต่เงินไม่พอใช้นะมาทางนี้ค่ะ